สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่องอาตี๋วิกผมนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแฮร์พีชปิดผมบาง รุ่นนี้เลยนะครับผม รุ่นนี้นะครับจะเป็นแฮร์พีชปิดผมบางผมแท้ 100% นะครับผม จะเป็นงานทอมือนะครับผม หนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผม ขนาดความกว้างของแผ่นงานนะครับผม 6 เซนติเมตรนะครับ ขนาดลึกของแผ่นงานนะครับผม 9 เซนติเมตรนะครับ ความยาวเส้นผมอยู่ที่ 25 เซนติเมตรนะครับ รุ่นนี้นะครับเหมาะสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาผมบาง บริเวณแสกนะครับผม จะช่วยปกปิดผมบางบริเวณแสกได้ดีเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการติดให้ดูกันนะครับผม โดยผมจะใช้ หุ่นตัวนี้นะครับผม กิ๊บจะมีทั้งหมด 2 ตัวนะครับผม จะเป็นกิ๊บป๊อกแป๊กนะครับ ไว้เกี่ยวกับเส้นผมของเรานะครับผม ติดเสร็จนะครับ เราก็จะมาหวีจัดแต่งทรงผมนะครับ หวีเพื่อให้เข้ารับกับทรงผมของเรานะครับผม เสร็จแล้วนะครับ ผมจะมาทำการหนีบนะครับผม หนีบเพื่อให้กลมกลืนกับเส้นผมของเรานะครับ ผมได้ทำการเปิดที่หนีบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แฮร์พีชปิดผมบางผมแท้นะครับ สามารถสระทำความสะอาดได้ สามารถไดหนีบม้วนทำวอลลุ่มเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม และก็สามารถย้อมทำสีใหม่ได้นะครับ ตัวงานนะครับผมจะเป็นสีน้ำตาลธรรมชาตินะครับผม อายุการใช้งานของสินค้านะครับ จะเป็นปีๆนะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเราดูแลรักษาด้วยนะครับ ถ้าเราดูแลรักษาดีเราก็ใช้ได้นานนะครับผม แต่ถ้าเราดูแลรักษาไม่ดีเราก็ใช้ได้ไม่นานนะครับผม หนีบ ผมได้ทำการหนีบเสร็จมาที่เรียบร้อยนะครับผม จะไม่เห็นขอบรอยต่อด้านหน้าเลยนะครับผม หนังศีรษะด้านบนนะครับ เสมือนจริงนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับผมบางบริเวณแสกนะครับผม ผมแนะนำเป็นงานรุ่นนี้เลยนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการสอบถามเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อสินค้านะครับ สามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมอาตี๋และอาตี๋วิกผมต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ